ปีนี้ขอของขวัญอย่างเดียวพี่ก็คือเมื่อวานคุยกับลูกกับหมาครับ นิ้วนิ้วหักนิ้วหักนิ้วหัก นิ้วหักนี่เท่าดีคุยกับลูกของขวัญก็คืออยากให้หมาตัวเองอายุอีกสิบปีครับพี่ล้มพี่อุบัติเหตุครับก็ถือว่าแก้เคล็ดเพราะปีที่แล้วสงกรานต์หัวแตกไปแล้วไงปีนี้ก็นิ้วหักก็ถือว่าโอเคละคนอื่นเนี่ยวันเกิดเขาไปจัดปาร์ตี้ใช่ไหมล่ะ แต่ผมเนี่ยวันเกิดเนี่ยผมพยายามจะอยู่ให้มันเงียบๆที่สุด เพราะว่าผมใช้ชีวิตสามร้อยกว่าสามร้อยกว่าวันเนี่ยเหมือนมันเกิดทุกวันละ วันเกิดตัวเองก็เลยอยากอยู่นิ่งๆห้าทุ่มห้าสิบพยายามนั่งสมาธิ ทบทวนทบทวนตัวเองกับสามสิบสี่ปีที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นวะ มันพลาดอะไรไปวะ
แล้วมันพลาดอะไรไปบ้าง
นั่งไม่ได้
อ่ะพี่นิกกี้รีวิวสามสิบห้าของเราเป็นยังไงบ้าง
ครับพี่
สามสิบห้า
เป็นสามสิบห้าที่ยังสดใสครับพี่ยังแบบร่าเริงอะไรเงี้ยปล่อยให้เพื่อนอายุสามสิบห้าเขาไปกันก่อนเลยแต่ว่าตัวเองก็ยังแบบรู้สึกว่าวัยรุ่นอยู่ครับพี่ยังไม่ได้รู้สึกว่า
แก่
แก่หรืออะไรครับ
เอออย่างสามสิบห้าปีนี้เราให้ของขวัญหรือว่าอวยพรตัวเองยังไงบ้าง
อืม ปีนี้ขอของขวัญอย่างเดียวพี่ก็คือเมื่อวานคุยกับลูกกับหมาครับ นิ้วนิ้วหักนิ้วหักนิ้วหัก นิ้วหักนี่เท่าดีคุยกับลูกของขวัญก็คืออยากให้หมาตัวเองอายุอีกสิบปีครับพี่
หมาที่หัวก้อยอะนะ
เออวันนี้มาอยู่กับผมอ่าไปรับมาแล้วไปรับมาแล้วพี่อาจจะงงความสัมพันธ์ใช่ป่ะมันจะไปไปมามาพี่
มาถึงความสัมพันธ์เรากับก้อยหรือความสัมพันธ์เรากับหมา
กับหมากับหมา กับหมาพี่กับหมาใช่ครับของขวัญก็ไม่ได้ขออะไรพี่ขอให้น้องหมาอายุ ถึงยี่สิบปีพอ
อ่าแล้วนิกกี้อวยพรตัวเองยังไงบ้างในวันที่อายุสามสิบห้า
ผมก็ไม่ได้อวยพรอะไรตัวเองนะครับผมก็แค่อยากทำงานให้ดูแลน้องๆในบริษัทได้นะครับเพราะว่าตอนนี้อายุสามสิบห้าแล้วก็มีภาระเพิ่มขึ้น น้องๆในบริษัทสิบกว่าคนอะไรเงี้ยพี่ทุกเดือนเราก็จะขี้เกียจไม่ได้เราก็ต้องแบบว่าขยันทำงานให้พอดูแลน้องๆได้
อืมที่ถามว่ามันยังขาดอะไรไหมเพราะว่าหลายคนมองว่าชีวิตเราก็ดูครบทุกอย่าง
ครับมันก็ไม่ครบพี่ขาดเยอะ
อาทิเช่น
โอ้โหก็เยอะหลายอย่าง อ่าก็จริงๆขาดเยอะนะ ตังตังก็น้อยอ่าตังก็ไม่ได้เยอะอ่าใช่พี่
แล้วนึงอย่าเลิกละ
<laughs> ไม่ใช่พี่จะเข้าเรื่องหญิงใช่ไหมล่ะ ไม่จะแฟนไม่ไม่เฉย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  ก็ปล่อยให้คนเอ้าใครจะแต่งก็แต่งไปก่อนพี่แต่งงานยังไง เป็นไงล่ะชีวิตยังไงล่ะสองรอบอ่า กี่รอบแล้วกี่รอบแล้ว อ่าในในฐานะที่แต่งงานแล้วมีอะไรอยากเตือนผมไหมล่ะ มีไหมล่ะฮะ <laughs> ไม่ใช่ก็เพื่อนผมอะอายุสามสิบห้าอะไรเงี้ยใครจะมีก็มีไปคือไม่ได้ว่าพี่ใครจะมีเขาเรียกว่าครอบครัวที่สุขสันต์นะก็ดีใจกับกับเขาด้วย เวลาเห็นทุกคนที่มีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็รู้สึกดีใจเหมือนเห็นพี่พีทเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเท่ ทุกครั้งผมเจอพี่พีทผมก็จะเดินเข้าไปหาพี่พีทแบบว่าเท่มากหล่อแล้วก็มีครอบครัวที่น่ารักแล้วก็ดูรักภรรยาเราก็ชื่นชมเขาแต่ว่าเราหาไม่ได้ไงพี่
อ่าแล้วถ้าเจอพี่ป้องล่ะสมมติพี่ อยู่ขวามือเจอพี่ป้องซ้ายมือเราจะพูด
คนละแบบนะ
อ่ะพี่พี่พูดไปกินพูดไปแล้วพี่ป้อง
คุณป้องเนี่ยครับเป็นเขาเรียกว่าโยดาฝั่งผม เดี๋ยวพี่ป้องก็ด่าผม เขาก็ชอบบอกว่าผมสัมภาษณ์ทีไรต้องอ้างชื่อเขาทุกทีเออ
อ่ะสมมติเรื่องเงินเรื่องลูกน้อง
ครับ
และเรื่องชีวิตเราอ่ะเพราะอะไรเขารู้สึกว่าสามสิบห้าก็น่าจะมีครอบครัว
ชีวิต เรียบง่ายมากเลยพี่ชีวิตผมเรียบง่ายมากเลยวันนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรพี่ เมื่อคืนก็พยายามนั่งสมาธิ
อุ้ย
จริงๆไม่ไม่เชื่อผม จริงๆจริงๆ
มีภาพอินเสิร์ตมาพี่ปูไม่มี
พี่คนอื่นเนี่ยวันเกิดเขาไปจัดปาร์ตี้ใช่ไหมล่ะ แต่ผมเนี่ยวันเกิดเนี่ยผมพยายามจะอยู่ให้มันเงียบๆที่สุด เพราะว่าผมใช้ชีวิตสามร้อยกว่าสามร้อยกว่าวันเนี่ยเหมือนมันเกิดทุกวันละ วันเกิดตัวเองก็เลยอยากอยู่นิ่งๆห้าทุ่มห้าสิบพยายามนั่งสมาธิ ทบทวนทบทวนตัวเองกับสามสิบสี่ปีที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นวะ มันพลาดอะไรไปวะ
แล้วมันพลาดอะไรไปวะ
นั่งไม่ได้ รุ่นน้องมาหา
อ่า
มารผจญจะนั่ง
อ่า
จะนั่งสมาธินั่งไม่ได้
ก็เลยห้าทุ่มห้าสิบเอ็ดลุกดีกว่า
ก็เลยรุ่นน้องมาหาอ่าก็เลยอดนั่งสมาธิแต่ว่าวันนี้ตื่นเช้าทำความดีพี่เพราะว่า เดือนสองเดือนเนี่ยผมไม่ได้ไปเยี่ยมพ่อเลย
อ่า
อ่าวันนี้ผมก็ตื่นเช้านะครับขับรถไปเยี่ยมพ่อที่เรือนจำพี่ก็ไปนั่งนั่งคุยกับคุณพ่อไปบอกรักคุณพ่อครับเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เจอกันครับพี่
อ่า
คุณพ่อเขาก็อวยพรเราพี่ เขาก็คือเอาง่ายคือ ลูกสามคนอะ มีผมคนเดียวที่เป็นเหมือนพ่อ คนอื่นเขาจะแบบเรียบร้อยพี่
เหมือนแม่
เหมือนแม่คนอื่นจะเรียบร้อยจะอะไรเงี้ยผมก็จะเที่ยวเยอะเหมือนพ่อพ่อก็อวยพร
ว่า
อย่าหยุดลูกไปต่อไปต่อ
อันนี้จริงหรือโกหก
จริง ชีวิตเรามันต้องไปต่อลูกอย่าหยุดไปลุยไปใช้ชีวิตเพื่อพ่อไป เป็นไงล่ะพ่อผมเป็นไงล่ะ
จริงๆมันจริงๆมันคาดหวังไหมตอนแรกรู้สึกว่าการที่ไปเยี่ยมพ่อพ่อน่าจะรู้สึกแบบว่า ร้องไห้ไปว่า
ใช่ใช่ตอนแรกคิดว่าพ่อจะบอกว่าลูก
ซีนมันต้องมีซีน
สามห้า ลูกหยุดได้แล้วลูกต้องโตเป็นผู้ใหญ่ได้แล้วไม่เลย
ไปต่อลูก
ลูก ชีวิตลูกมันต้องไปต่ออย่าหยุดเรามันนักสู้อยู่แล้วไปลุยไป จริงๆอ่ะพูดจริงพ่อพูดอย่างนี้เนี่ย
แล้วมีกลับมาเล่าให้แม่ฟังไหมเวลาพ่ออวยพรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เล่าให้แม่ฟังครับเพราะแม่จะด่า
เออ
แม่เขาก็จะด่าพ่อตลอดอะไรเงี้ยพี่เขาก็จะด่าว่าอย่าตามพ่ออะไรเงี้ยแต่ผมผมก็รู้สึกว่าไม่รู้ว่าผมก็ไลฟ์สไตล์คล้ายๆพ่อผมอ่ะอืมก็ไปนั่งปรับทุกข์กับพ่อ
แล้ววันนี้พี่ถามถึงเรื่องครอบครัวเราคิดยังไงหมายถึง
ครับ
สำหรับเรา วางแผนครอบครัว
ก็อยากมีนะพี่บางทีผมก็อยากมีนะบางทีผมแบบเห็นเอนโซอย่างเงี้ยอายุสิบหกใช่ไหมแล้วผมก็คิดว่าเออถ้าเรามีลูกเร็วก็ดีนะจะได้แบบโตขึ้นจะได้เป็นเพื่อนกันอะไรพี่อืมแต่มันหาไม่ได้พี่มันไม่ได้แบบหาง่ายขนาดนั้นนะผมว่า ฮะ มันไม่ได้มันไม่ไม่ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ลดเกณฑ์ลงไปไปบอกผู้หญิงให้ลดเกณฑ์ลงดีกว่าไม่ไม่ไม่ใช่ผมคุณลดไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผม
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เขาเขาไม่เกณฑ์สูง
แต่ไม่พี่แต่มันไม่ได้อยากมีด้วยพี่มันอยู่ตัวคนเดียวไง มันชินอะ เออ
แป๊บนึงก็พูดทุกปีว่าไม่อยากมีแต่มันมีทุกปีเลยนะ
<laughs> มันก็มีเรื่อยๆใช่ไหมพี่
เออใช่
มันก็มีเรื่อยๆ
อ่า
อ่า
พอเราลองไปแล้วเรารู้สึกว่าเออมันมันไม่ใช่ไม่ลองคบคบคนลองยังไงดีอะลองมีความรักมาหลายหลายครั้งแล้วมันรู้สึกว่าเออมันไม่
ลองอะไร
success หรือเปล่ามันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเอองั้นอยู่คนเดียวก็ได้วะอะไร
ไม่มันอยู่คนเดียวมันก็มีความสุขดีอะมันก็ไม่ได้แบบมันไม่ได้เครียดพี่อืม
อันนี้คือเราปลอบใจตัวเอง
ปลอบใจตัวเองปลอบใจตัวเองบางทีมีมีแบบคุยกับต้นไม้คุยกับอะไรเงี้ย ว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้วะแต่คนแต่งงานไปแล้วมีอะไรอยากเตือนไหม อ๋อยังยังยัง
ไม่โดนอะไรมาก่อน
ล้มพี่อุบัติเหตุครับ ล้มนิ้วหักครับ
แป๊บนึงล้มในวันเกิดเหรอหรือว่า
ก่อนก่อนหน้านี้ประมาณสักสามวันพี่ก็ถือว่าแก้เคล็ดเพราะปีที่แล้วสงกรานต์หัวแตกไปแล้วไงปีนี้ก็นิ้วหักก็ถือว่าโอเคละ ใช่ปีฟาดเคราะห์
เออแต่ปีแต่ปีที่แล้วคือ
หัวแตกครับ
หัวแตกมีคนดูแลนิ้ว นิ้วหักคือมีคนดูแลเปล่า
ครับพี่ ก็ปีนี้ก็มีน้องๆพี่
อ่า
ไม่มีไม่มี อ๋อไปหามีไปหา มีไปหาไงคะ อะไรจ้า มันก็มีจ้า
ทำไมไม่เล่า
มันก็มีอะไรล่ะพี่ มันก็เรื่อยๆแหมชีวิตลูกผู้ชายใช่ไหมล่ะพี่ มันก็เรื่อยๆผมหาพวกไง
ตลอดแกไม่เห็นไม่ที่เลย
เอาผู้ชายก็เข้าก็ก็เข้าใจกัน
อย่าเราต่อ
มันก็เรื่อยๆพี่ คนล่าเริง คนล่าเริงมันก็มีไม่ไม่ผมบอกแล้วว่าผมชีวิตผมมา พี่น้องผู้ชายหมด สามคนพอผมอายุสามสิบกว่าผมก็ตกตะกอนได้ว่าผมไม่ได้อยากมีพี่น้องผู้ชายเพิ่มแล้ว ถ้าเกิดจะมีพี่น้องอะไรก็ขอให้เป็นผู้หญิงแล้วกันเพราะผู้ชายผมไม่เอาแล้วผมเบื่อผู้ชายผมมาคบแค่ป๋องกพลพอแล้ว แจ็คแฟนฉันพอแล้วเบียร์ใบหยกพอแล้วคนอื่นผมไม่เอาแล้วผมพอแล้วอืม